สวัสดีครับครูเอ๋นะครับอ่ากลับมาอีก อี พี หนึ่งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้สอนเรื่องการเลี้ยวไปนะครับก็คือเราได้รู้จักกับการเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับไม่รู้ว่าฝึกกันได้ขนาดไหนแล้วเก่งขนาดไหนแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของการถอยหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับจากจริงๆเนี่ยผมเคยบอกไปในตอน อี พี ที่สองนะครับว่าที่เราทำเป็นรูป bubble นะครับ bubble อย่างเงี้ยเนี่ยมันคือมันคือเป็นการทำเท้านะครับฝึกจริงๆมันเป็นการฝึกทั้งไปข้างหน้าและจริงๆอ่ะมันจะเป็นท่าในการฝึกไปข้างหลังได้นะครับโดยการทำกลับกันกับการไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเริ่มถอยหลังแต่ อันเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นแค่พื้นฐานแรกของการถอยหลังเท่านั้นเองจะเป็นอันที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าตัวเองถอยไปข้างหลังได้ซะก่อนได้ก่อนนะครับเป็นอย่างแรกนะครับลองดูนะเป็นการถอยหลังด้วย bubble นะครับอ่ะสังเกตดีๆนะครับยืนนะครับปลายเท้าเข้าหากันเปิดส้นเท้าไว้น้ำหนักเนี่ยกดไปที่ปลายเท้าในช่วงแรกนะครับดันส้นเท้าออกจากกันอึ๊บเนี่ยเราจะเริ่มถอยนะครับทีนี้ เทคนิคมันนะครับหมายถึงว่าวิธีการทำมันอยู่ตรงนี้ว่าพอเราดันไปแล้วเท้ามันแยกจากกันปุ๊บเนี่ยนะครับให้รีบปรับเท้าเพื่อให้ส้นเท้ากลับเข้ามาหากันถ้าเกิดเราดันออกไปเรื่อยๆเท้าก็จะฉีกออกไปเรื่อยๆนะครับกลับไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่เผื่อแรงไว้ดันออกไปสุดนะครับแล้วเราก็ต้องออกแรงดึงเข้ามาเนี่ยไอตอนที่ไอตอนที่เราจะดึงเท้าเข้ามาหากันเนี่ย เนี่ยเราบีบเราจะไม่มีแรงบีบนี้นะครับวิธีที่ทำเนี่ยมันคือเราจะต้องเก็บแรงไว้ในตอนดันนะครับพอเราดันเนี่ยนะครับดูนะเราดันแล้วพอแรงมันยังไหลอยู่ใช่ไหมเราปรับเท้าให้มันไหลกลับเข้ามาหากันเองอัตโนมัตินะครับออกแรงตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยไหลเข้า ออกแรงดันออกปล่อยให้ไหลกลับเข้ามาเองอันนี้คือการถอยแบบ bubble แรกนะครับลองดูนะเดี๋ยวครูถอยจากด้านนี้ไปให้ดูนะครับดันฮึบแล้วปรับเท้าเข้ามาไหลกลับเข้ามาเองออกแรงดันปล่อยไหลกลับเข้ามานะครับอ่าอีกทีหนึ่งนะครับออกแรงดันแล้วปล่อยเท้าไหลกลับเข้ามาออกแรงดันปล่อยเท้าไหลกลับเข้ามานะครับฝึกอันนี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนถ้าใครที่คิดว่าไม่ไหลนะครับกลับมา recheck ตรงนี้นะครับดูกันก็คือให้ยืนธรรมดาเองนะครับยืนธรรมดาแล้วเอาปลายเท้าเข้าหากันเลย ดื้อๆเลยอย่างนี้นะครับจับปลายเท้าเข้ามาหากันส้นเท้าห่างกันแล้วย่อตัวลงดันขาออกมันจะเริ่มไหลแน่นอนนะครับก็คือว่าใครที่ยังรู้สึกว่ามันดันไม่ไปให้เช็คตรงนี้ให้ดีในขณะที่ถอยนะครับตอนนี้มาถึงเรื่องระเบียบของร่างกายมั่งแล้วนะครับเวลาถอยหลังเนี่ยเป็นทุกคนไม่ต้องอายไม่ต้องเขินพอเราเริ่มถอยหลังครั้งแรกนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะเรากลัวข้างหลังนะครับ ถามว่าผิดไหมจริงๆมันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของคนเราที่เรากลัวล้มเรากลัวหงายเรากลัวชนของข้างหลังเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปในตอนแรกนะครับก็คือพยายามนะครับดันหลังขึ้นให้ได้นะครับหลังให้ตรงให้ได้เราอาจจะกลัวแน่นอนนะครับเป็นธรรมดาใครไม่กลัวก็แปลกแล้วนะครับแต่ว่าให้ดันเนี่ยพยายามตั้งหลังให้ตรงแล้วเริ่มแงะแงะมองนิดๆให้เรามั่นใจ ว่าเราเราไม่ชนอะไรนะครับมันก็จะกล้ามากขึ้นทีละนิดทีละนิดเราจะค่อยๆมั่นใจมากขึ้นนะครับหลังตรงไว้นะครับปึ๊บหลังตรงไว้แรกๆมันก็จะกลัวๆอย่างนี้เนาะหลังตรงขึ้นมาครับพอเริ่มทำจนชินเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้จักแรงที่เราเริ่มดันตัวเองไปข้างหลังเยอะขึ้นแล้วนะครับฮึบอย่างนี้นะครับฮึบอย่างนี้นะครับฮึบอย่างนี้แต่ทีนี้ใน อี พี นี้เองถ้าจะมาแค่นี้เลยมันน้อยไปนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการถอยหลังในหลายๆรูปแบบนิดนึงก็คือแต่จำเป็นนะอันนี้มันจำเป็นต้องฝึกอันนี้ก่อนเพราะว่า ในตอนแรกสำหรับคนที่ไม่ไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะมันจะยากมากเลยที่แบบเฮ้ยมันไม่ยอมไหลไปข้างหลังก็คือ bubble เนี่ยจะช่วยได้นะครับทีนี้มันจะเป็นสิ่งแรกที่ทำให้เราอ่ะรู้จักแรงดันในการถอยหลังเป็นอันดับแรกแต่พอเราทำสิ่งนั้นได้แล้วอ่ะลองดูนะครับว่าท่าที่เราจะใช้ถ่ายถอยหลังในในโรลเลอร์สเก็ตให้สวยงามเป็นยังไงนะครับพอพอเราเริ่มอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีสังเกตดูมันจะไม่มีใครมาถอย bubble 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 ไปอย่างนี้เนาะพอเราทำ bubble ได้แล้วอย่างนี้เนาะอันนี้คือ bubble พอเราทำ bubble อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยให้ลองบิดสะโพกคราวนี้นะครับบิดสะโพกในขณะที่ทำนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูบิดสะโพกในขณะที่ทำคือแทนที่มันจะเป็น bubble อย่างเงี้ยพอเราเริ่มบิดสะโพกปุ๊บ bubble ก็จะเปลี่ยนมุมเห็นไหมรูปก็จะเป็นอย่างนี้ฟึบแล้วพอเราบิดสะโพกกลับฟึบมันก็จะเป็นลักษณะเป็นลักษณะนี้ออกไปแล้วนะครับก็จะเป็นการถอยในลักษณะที่เหมือนจะเป็น wave wave แต่จริงๆแล้วเนี่ย basic ของมันมันก็คือเหมือนกับมาจาก bubble นะครับเดี๋ยวทำโพกมันจะเป็นยังไงนะครับดูนะ bubble ก่อนพอมันเริ่มถอยแล้วนะครับพอผมจะ bubble ฮึบบิดสะโพกออกเห็นไหมมันจะเหลือเท้าเดียวฮึบบิดสะโพกออก ฮึบบิดสะโพกออกฮึบบิดสะโพกออกเห็นไหมมันจะดูคล้ายท่าที่เอาไว้ถอยเล่นๆแล้วถอยเล่นจริงๆถอยเล่นเวลาเราเล่นท่าแล้วนะครับดูเนาะแรกๆตอนแรกเลย bubble ดันนะครับพอเราจะทำอีกทีนึงนะครับ bubble แล้วบิดสะโพกออก บิดสะโพกออกถ่ายน้ำหนักลงไปที่เท้าด้านเดียวนะครับดูใหม่นะครับคือพอมันจะมาพร้อมกันนะครับพอผมบิดสะโพกออกฮึบผมก็จะเปลี่ยนน้ำหนักมาไว้ที่เท้าข้างเดียวเท้าข้างนี้ก็จะลากเฉยๆฮึบถอยหนึ่งทีเห็นป่ะหนึ่ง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 ล็อกมันละดัน bubble ออกฮึบน้ำหนักทิ้งมาอยู่ข้างนี้แล้วดึงเท้าเข้าเห็นไหมทำไปเรื่อยๆฮึบมันก็จะเริ่มเป็นการถอยฮึบเริ่มเป็นการถอยซิกแซกไปอย่างนี้นะครับฮึบ ถอยนะครับฮึบนะครับ ฮึบถ่ายน้ำหนักมาฮึบบิดสะโพกถ่ายน้ำหนักมาฮึบบิดสะโพกถ่ายน้ำหนักมา บิดสะโพกถ่ายน้ำหนักมาพยายามตั้งตัวให้ตรงไว้นะครับฮึบบิดสะโพกถ่ายน้ำหนักบิดสะโพกถ่ายน้ำหนัก บิดสะโพกถ่ายน้ำหนักบิดสะโพกถ่ายน้ำหนักบิดสะโพกถ่ายน้ำหนักโอเคนะครับก็คืออันนี้จะเป็นการถอยในแบบ step ที่สองขึ้นมาแล้วนะครับเอาจริงๆมันก็อาจจะเหมือนไม่ใช่คนละท่าหรอกมันก็เหมือนจะเป็นท่าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะเกิดจากความชำนาญพอเราทำ bubble ได้จนชำนาญมันก็แค่เปลี่ยนจาก bubble เป็นแบบ bubble ทีละข้าง อย่างนี้นะครับลองฝึกกันดูนะครับพอ เราถอยแบบนี้ได้แล้วนะครับใน step ต่อมาเนี่ยครับก็คือพอเราเริ่ม bubble เสร็จให้เราบังคับเท้าเพียงด้านเดียวนะครับยังไงนะครับพอเรา bubble เสร็จปุ๊บให้เราบังคับเท้าด้านเดียวฮึบดัน ดัน ดัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคการถอยอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าพอเราถอยเนี่ยนะครับ บังคับเท้าเพียงด้านเดียว ดันออกดึงเข้า ดันออกดึงเข้า เป็นลักษณะ เป็นลักษณะเป็นเหมือนตัว S นะครับ เท้าข้างหนึ่งยืนเฉยๆนะครับ เท้าอีกข้างหนึ่งดัน ดัน ซึ่งจริงๆเนี่ย หลักการมันก็จะเป็นหลักการของการเดินทางปกตินะครับ ซึ่งเป็นตัว X X จะเป็นตัว cross cross กันไปอย่างนี้ หรือให้คิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ นึกถึงต้นเหมือนเป็นหยักต้นคริสต์มาสอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนาะ คล้ายๆ ผมดูนะ ดูใหม่นะครับ ดูที่เท้าผมนะครับ ผมจะดันออก ชึบ ชึบ กด กดขวา กดซ้าย กดขวา กดซ้าย กดขวา กดซ้าย อ่า เห็นไหม ซึ่งเท้าหนึ่งเท้าหนึ่งจะอยู่ข้างหน้า เท้าหนึ่งจะอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็เป็นการเทคนิคของการถอยอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ดู เอาใหม่นะครับ อ่ะ ดูนะ ดันออก ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เห็นไหม โดยที่เท้ามันจะอยู่ข้างหน้า มันก็จะถอยไปเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็คือพอเราทำจนชำนาญแล้วเนี่ยนะครับ เราปล่อยให้เท้าข้างที่เราฟรีเนี่ยขยับมากขึ้น มันก็จะเริ่มเป็นทริคขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างเช่นนะครับ พอผมถอยบิดสะโพกเนี่ยข้างนี้ปล่อย ปึ๊บ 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 ปล่อย มันจะแบ่งออกเป็นหลายเทคนิคเนาะว่าเราจะทำอะไรกับเท้านะครับ มันก็คือเริ่มเริ่มที่จะแบบเหมือนใส่สไตล์เข้าไปได้เถิบขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วนะครับ ท่านี้น่าจะเป็นท่าที่ใฝ่ฝันของสาวๆหลายๆคนเลยแหละนะครับ ก็คือยากนิดนึง แต่ว่าผมก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำรวมเรื่องของการถอยแล้วให้ไว้เลยนะครับ ก็เอาไปฝึกกันดู ก็คือท่านี้นะครับจะเป็นท่าที่เราใช้การไขว้ขา เพื่อให้ถอย นะครับ สังเกตดูดีๆจริงๆอ่ะ มันดูยากนะ ถ้าเกิดสำหรับมือใหม่จริงๆมันดูยาก แต่ว่าถ้าเราฝึกจริงๆก็จะไม่มีอะไรยากมากมายนะครับ ดูให้สังเกตลายของเท้าจำตั้งแต่วิธีแรกของเราได้ใช่ไหมที่ถ้าเกิดเราไปข้างหน้าเราจะพยายามทำเท้าให้เป็นตัว V ไปข้างหน้านะครับ ทีนี้พอเรากลับกันเราจะถอยหลังเนี่ยนะครับ เราจะทำคล้ายๆเดิม แต่ว่า ในเมื่อเรากลับหลังเนาะตัว V มันจะต้องเปิดไปข้างหลังนะดูเท้าผม นะครับ V ไปข้างหลังนี้ ทีเนี้ยแต่มันจะถ่ายน้ำหนักงงนิดนึงแหละนะครับ พอเราไขว้ขาไว้อย่างนี้แล้วนะครับ ส้นเท้าเปิดออกจากกันเป็นรูปตัว V นะครับ ดันฮึบแล้วก้าวเท้าขึ้นมาข้างหน้า วางไว้เป็นลักษณะของ ตัว A อ่ะ V V กลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วดึงออกฮึบมันก็จะเริ่มถอยไปได้เรื่อยๆ ถอยไปได้เรื่อยๆ ถอยไปได้เรื่อยๆนะครับ ถอยไปได้เรื่อยๆนะครับท่านี้ท่านี้จริงๆมันก็จะเริ่มถือว่าเป็นการ advance แล้วแหละ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกนะครับ คือค่อยๆฝึกจนชิน ลองดูเนาะพอเริ่มเริ่มชินเนี่ยแม้กระทั่งท่าของการ moonwalk ท่าของอะไรจริงๆอ่ะก็จะใช้อันนี้ได้นะครับ คือคือ moonwalk ที่เราเท้าจิกเดินอย่างเงี้ยนะครับ จิกถอยอย่างเงี้ย เอาเข้าจริงๆแล้วไม่น่าจะนิยมใช้กันว่าง่ายๆดีกว่า แต่ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันจะไปได้ยังไง ก็คือเรื่องของลายเท้าของเนี่ยนะครับ ก็คือพยายามใช้ลายเท้าให้มัน cross กันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ดูนะ ผมจะเดินธรรมดาเองนะครับ เดิน เดิน แล้วพอผมเริ่มไขว้ส้นเท้านะครับ เริ่มไขว้ส้นเท้ามันก็จะเริ่มมีแรงถอยเห็นไหมอึ๊บ ฮึบเห็นไหมไขว้ส้นเท้าก็จะมีแรงถอยออกไปนะครับฮึบ ฮึบนะครับไขว้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็จะอยู่ที่การปรับ balance ของเราแล้วว่าเราปรับมากมันก็จะถอยมีแรงถอยที่มากทำท่าได้มากขึ้นนะครับถ้าเราน้อยๆเราก็ต้องฝึกเกิดน้อยๆไปมันก็จะถอยไปทีละนิดทีละนิดพอเราเริ่มดึงนะครับดึง ดึงนะครับดึง ดึงแตะดึงแตะมันก็จะเป็นการถอยในลักษณะนี้เลยนะครับก็ดูนะมันก็มันก็จะได้เป็นเทคนิคของมันแตะ แตะ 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 แตะนะครับซึ่ง เบสิกของมันมันก็มาจากแค่ที่เท้าเราเนี่ยพยายามที่มีแรงที่จะพยายามไขว้กันไขว้กันไขว้กันลงไปอย่างนี้นะครับอ่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของการถอยนะครับไขว้ลงไปไขว้ ไขว้ ไขว้ ไขว้นะครับ ไขว้ ไขว้นะครับอ่าพอทำได้ประมาณนี้ผมคิดว่าเกือบจะครอบคลุมสำหรับการถอยเทคนิคคร่าวๆของการถอยเอาจริงๆแล้วคิดว่ามีอีกไหม เอาจริงๆแล้วคิดว่ามีอีกนะครับมันแต่มันจะเริ่มเป็นเทคนิคพิเศษของแต่ละคนของแต่ละสไตล์แล้วว่าเราจะหาวิธีการไหนมาถอยแต่ว่าโดยหลักการพื้นฐานของมันเนี่ยถ้าประมาณนี้นะครับเราเราจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช้ในการเล่นจริงๆได้หลากหลายมากเลยนะครับเอาไปเสริมเอาไปพัฒนาเทคนิคในขณะที่เราเล่นได้อีกเยอะเลยนะครับก็จบนะครับสำหรับคลิปการถอยหลังก็ เอาไปฝึกกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ครูเอ๋ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปขอบคุณครับ